เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมในวันนะครับวันนี้ครับทุกคนภูมิใจนำเสนอเกี่ยวกับ Oracle ธาตุน้ำมากๆนะครับเพิ่งทำ rune นางเสร็จมาจริงๆก็ผมไม่ได้เล่นเป็นสายแท้งสักทีเดียวนะครับก็เลยเป็นสาย damage ด้วยนะครับก็เลยติด เอ ที เค มาบ้างนะครับแล้วก็ crit rate นิดนึงนะครับผม <coughs> ตัวนี้ผมเล่นเอาเป็นหน้าที่คือเอาไปเล่น Sig War นะครับเน้นโดดเด่นที่ Sig War Guild War พอสมควร อาร์ ที เอ ไม่จับแล้วก็ Arena ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ครับน้อยมากที่จะเล่นนะครับด้วยความที่ Sig War กับ Guild War ผมอ่ะมันเริ่มเจออะไรก็ไม่รู้ที่แบบตียากและเย็นเหลือเกินนะครับแล้วก็ชอบเจอสองตัวเนี้ยก็คืออไฟ แล้วก็อน้ำเนี่ยเอามาตั้งกันบ้านเยอะก็เลยแบบลองดูว่าเอ้ยมันจะมันจะเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ skill กันดีกว่าว่า skill เป็นยังไงบ้างนะครับ skill ที่หนึ่งครับตีสามครั้งแล้วก็เพิ่มโอกาสสิบเอ่อเขาเรียกว่าเพิ่มเกรด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีติดคีนะครับแล้วก็ skill ที่สองครับเป็นการลบ buff ฝั่งตรงข้ามก็คือลบ buff ฟ้าทั้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยน buff ฟ้าเนี่ยเป็น buff พิษนะครับหนึ่ง turn นะครับผมอันนี้คือเออสอง turn อันนี้คือดีมากนะครับ skill ที่สามครับผมเป็นการ heal ให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับ heal ในที่นี้คือ heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้ศัตรูทั้งหมดเลยหลับนะครับผมคือโคตรดีมากนะครับแล้วก็อ่า lead นะครับเป็น lead res สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเป็น lead อนะครับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย rune ที่แนะนำ <coughs> เป็น อี เอ็กซ์ ก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เลยแต่ว่าในมุมมองของผมนะผมเล่นในเรื่องของ อ่า อ่า Guild War กับ Sig War ดังนั้นเนี่ยผมเน้นป่วนมากกว่าเน้นแบบ อี เอ็กซ์ นะครับคือตัวเนี้ยมันไม่ได้โดดเด่นที่ heal อะสำหรับผมอะ มันโดดเด่นที่ป่วนมากกว่าก็เลยใส่เป็น stun ในเมนะครับตอนแรกใส่เป็นโต้กลับนะครับแต่ speed ไม่ถึงก็เลยใส่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับผมใส่เออใส่เป็น อ่า stun stun Nemesis นะครับก็จะได้ rune ประมาณนี้นะครับเป็นตัวที่ไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับต้องการแม่นยำนิดนึง crit rate speed นะครับแล้วก็พวกค่า damage นิดหน่อยนะครับผมอ่ะ artifact นะครับ artifact ตัวนี้ค่อนข้างสวยนิดๆนะครับ artifact ฝั่งสาย support นะครับฝั่งสายสนับสนุนเนี่ยผมใส่เป็นสาย เอ ที เค เลยนะครับเพราะว่าอยากให้มี damage ด้วยเนาะแล้วก็ออฟมันค่อนข้างตรงด้วยก็คือ skill สาม heal แรงนะครับแล้วก็พวกตีแรงตามเลือดอะไรประมาณนี้นะครับผมบวกกับถ้าสมมติว่า เอ ที เค เราลดไปเนี่ยเออเลือดเราลดไป เอ ที เค เราจะเพิ่มขึ้นเอาง่ายๆคือ skill หนึ่งมันจะปั่นแรงขึ้นนะฮะประมาณนั้นนะครับผมเล่นอย่างที่ผมพูดไปว่าผมเล่นเป็นสาย damage ด้วยนะครับแต่ว่า damage ของผมอ่ะเป็น damage แบบเชิงยื้อนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเลือดลดเราก็จะตีแรงอะไรประมาณนั้นพอปั่นแรงปั๊บเราก็จะได้ฮิวกลับมาด้วยคือมันเป็นตัวที่เล่น combo ได้ง่ายมากนะครับผมคือเลือดลดอ่ะเราตี skill หนึ่งแป๊บเดียวเกรดเราเด้งใช่ไหมเกรดเราเด้งใช้ skill สาม heal ต่อเงี้ยเออมันเหมือนกับว่าเราสามารถตัดขาศัตรูได้ดีด้วยนะครับมันทำ combo ได้ค่อนข้างเฟี้ยวด้วยนะครับ artifact ฝั่งธาตุนะครับก็ใส่เป็นในเรื่องของเรื่องเลือดลด speed จะเพิ่มนะครับส่วนค่าอื่นก็เป็นออฟที่ค่อนข้างตรงหมดเลยนะครับก็ เอ ที เค Def แล้วก็ crit damage ถ้าสมมติว่าเลือดลดพวกนี้จะเพิ่มนะครับประมาณนั้นนะจ๊ะ เป็นตัวที่ทำ rune ยากพอสมควรอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลองฟาร์มดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นตัวที่เล่นสนุกนะผมรู้สึกว่าเล่นสนุกมากนะครับ ไป let's go เล่นแล้วรู้สึกว่าเออมันมันเพลินดีอ่ะเออในมุมมองผมนะมันเพลินดีมาก ไป ชเวฟนะครับผม ครึ่งหลอดนะครับ skill สองก็โดนไปครึ่งหลอดอยู่เหมือนกัน skill ที่หนึ่งก็ผ่านไปผ่านไปคือพาฟาร์มได้สบายมากพอสมควรอยู่นะเออ แป๊บเดียว บับนะครับแต่ว่าตัวนี้เสียดายอย่างหนึ่งนะครับที่จริงๆผมอยากไปเล่นใน อาร์ ที เอ นะแต่ว่า skill มันไม่เต็มมันเล่นไม่ได้นะครับ อาร์ ที เอ เนี่ยคือต้อง monster ที่เราเล่นเนี่ย skill ต้องเต็มนะครับไม่เต็มนี่คือจะเล่นลำบากมากนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นไม่ได้หยิบเลยนะครับผม หยิบเคยหยิบอยู่ครั้งหนึ่งนะเล่นเล่นแบบไม่ค่อยเข้ามือด้วย skill ที่มัน cooldown นานมากอ่ะเออ skill สอง skill สาม cooldown โคตรนานเลยก็เลยเออยังไม่เล่นดีกว่านะครับเอามาเล่น Guild Wars Six War น่าจะสนุกกว่าอือฮึ ชึบ buff เอาไปลบพวกตัว buff แล้วก็เอาไปแก้ทางพวกธาตุไฟใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับคือโดดเด่นที่เอาไปแก้ทางธาตุไฟแล้วก็พวก buff ฟ้าเยอะๆนะครับ ผมไม่ได้ใส่ตัวนี้เป็น res ร้อยนะครับเพราะว่า มันทำ rune ยากจริงถ้าทำ res ร้อยนะครับบวกกับน้องไม่ได้ไปแบบ around the world อย่างที่ที่เราต้องการอย่างถ้าเป็น อาร์ ที เอ อาจจะทำ res ร้อยนะครับผม มา อ่ะเดี๋ยวเราลองมาตีคิวดูว่าผมจะรอดไหมนะครับตีขอตีบ้านเดียวนะครับพอดีจะมีรีวิวอีกคลิปหนึ่งอยู่ นะจ๊ะ อันดับแรก buff ต้องเยอะ เวลาจะเข้าพยายามแบบมี buff เยอะๆ buff เยอะๆนะบ้านนี้น่าจะเข้าได้อยู่ <coughs> บ้านนี้เหรอ บ้านนี้เราต้องใส่ใส่เป็นสาย damage <coughs> แล้วก็เป็นตัวนี้คาชิขออภัยด้วยนะครับเหมือนกับเหมือนจะเป็น ทอมซินสักอย่างนะครับรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเลยนะครับอ่า lead เป็นเลสนะครับแล้วก็เล่นธาตุน้ำหมดเลย เล่นธาตุน้ำหมดเลยโอเคประมาณนี้ผมใช้ lead เลสนะครับ lead เลสไม่จำเป็นก็ได้นี่ lead เป็น lead เอ ที เค ดีกว่าไป ฝั่งตรงข้ามบ้านสองน่าจะง่ายอยู่นะครับบ้านแรกน่าจะตึงๆนะครับบ้านบ้านแรกเนี่ยถ้าตีคาคิตีเบาก็จบนะครับ มาเพื่อน ตามคาดครับไม่มีตัวเร่งนะครับ แต่ว่าถ้า speed move เร็วเกินก็พอบายนะฮะเอ้ยเรียบร้อยฮะอย่างน้อยก็ติดสองตัวสำคัญอยู่บึ้มเรียบร้อยครับหาย โอเค ชึบ โอเคขอก่อแตกเราพอใจปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยฮะ โอเคนะครับ โดดใส่เลยนะครับ เราจะฆ่าตัวนี้ก่อน อ่ะฮะอ๋อน่าจะออกออกท้ายออกหลังตัวนี้เลยนะครับโรบัสได้พอดี ดูนะครับปึ๊บเรียบร้อยครับแม่นยำค่อนข้างสำคัญนะฮะ แม่นยำเนี่ยผมใส่เป็นห้าสิบกว่าเลยนะครับก็ไม่อยากใส่เยอะไปกว่านี้เออรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ลองใส่เยอะไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ครับก็เลยแบบเออยังไม่ได้ใส่ดีกว่านะครับ <coughs> แต่ว่าต้องมีเรสติดนะเพราะอย่างที่รู้กันนะครับมันเป็นตัวที่แบบกระหม่อมบางมาก ลิงฟาดก็ให้สวยงาม โอเค หมุนตีคีนะครับปึ้ง ปึ้ง โอเควุบ โดดใส่ อ่ะ skill สามอปิดฉากไปหลับฟึบ เรียบร้อยครับก็เป็นตัวที่ตัดขาได้ดีมากนะเป็นตัวที่เล่นแล้วแบบรู้สึกมันตัดขาแล้วแบบอะไรอะไรหลายอย่างมัน smooth มากเออ เดี๋ยวขอตีอีกบ้านหนึ่งก่อนรู้สึกตอนแรกว่าจะตีแค่บ้านเดียวนะติดลมนะครับผม เวลาเข้าอย่างที่พูดไปนะพยายามเข้า buff ที่มันมี buff เยอะๆนะครับผม บ้านนี้น่าจะต้อง <coughs> ดีเคลมไป แล้วก็ ม้าไฟนะครับต้องเอาม้าไฟไปด้วย ส่วนบ้านบนดึง buff บ้านบนไม่น่าจะ speed ไวมาก น่าจะประมาณนี้ได้อยู่บ้านบนมีดึง buff อืมน่าจะได้น่าจะได้เขาไม่ได้น่าจะเล่นเร็วมากนะครับผมอย่างเราเล่นเร็วเร่งเขาเร็วแบบลบนะครับผมคนละคนละ concept กัน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับถ้าเร็วลบแล้วแบบโดนจังหวะดีๆก็ซวยได้เหมือนกันนะอ่ะ ไม่เร็วมากสักเท่าไหร่นะครับ โอเค อย่าเอ็กนั่นไงอีฟิสนายเคยตีเราทีเดียวที่ไหนล่ะตายเลยครับตัวแรก พยายามสลัดไม่อยากเสียเลยจริงๆตีตัวนี้ก่อน เอ้ยทำไมไม่ตีจินวะเออไม่เข้าใจเรียบร้อยครับ เอ้ยทำไมไม่เอาลีดเลสวะเอาลีดดีเคทำไมวะ เออเลือกลีดผิด ลบ buff ไปทุกแวบ ตามคาดครับผม ดึงมา กลับ ม้าไฟเป็นตัวตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากนะครับผม ไงต่อครับไงต่อ ไงต่อครับฉลับเฉยเอื้อเอื้อแรงอยู่นะแม่นุ่ม ยังครับยังทำอะไรมากไม่ได้ตอนนี้ แม่มี buff ฉลับลำบากรำคาญเหลือเกิน buff นี้ ตี หลับไปเลยครับออราเคิลจะได้แล้ว ฟึบฟึบนะครับเรียบร้อยตัดขาออราเคิลนะครับ stun ได้ไหมไม่ตันนะจ๊ะ ไม่เป็นไรครับ X สวย ตัดขาสวย ออราเคิล แบบนี้ก็ได้เหรอวะ โอเค แล้วก็ให้ม้าแปลงร่างแล้วก็ control gauge นะครับ แต่ว่าจินมันน่าจะได้ turn แทรกพอดีอยู่ ปึ้ง ว่าแล้วจินได้ turn แทรกพอดี skill สองไป ปึ้งอย่างที่ผมพูดนะครับผมไม่ได้เล่นเป็นสายยื้อนะครับเล่นเป็นสายแบบ damage หน่อยๆนะครับก็เลยอาจจะดูบางๆหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ ด้วย skill heal ตั้งสี่ turn นะโคตรนาน นานมากนะครับผมลบ buff ไป โชว์แมปไม่ติดด้วยแม่นยำตั้งเยอะไม่ติดด้วย กลางโลกกันอันตราย ฟึบฟึบฟึบ นี่เรียบร้อยครับผม ก็เล่นเวลาเงื่อนไขการเล่นของมันเนี่ยคือหนึ่งต้องมีฝั่งตรงข้ามต้องแจก buff นะครับต้องแจก buff ฟ้า ถ้าอยากให้มันเก่งจริงนะฝั่งตรงข้ามต้องมี buff ฟ้าคือแจก buff ฟ้าแบบทีๆนะครับแล้วก็อย่างที่สองก็คือต้องเป็นต้องมี monster ที่เป็น damage ธาตุไฟด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเข้าธาตุน้ำหรือธาตุลมนะอันนี้คืออาจจะโดนกระทืบตายได้ด้วยความที่ stat น้องอาจจะเป็นอาจจะดูเหมือนหนาก็จริงนะแต่ผมพูดก่อนว่ามันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสายที่เราเล่นด้วยถ้าเราเล่นสายยื้อเนี่ยมันมันก็สามารถเข้าบ้านพวกธาตุน้ำพวกธาตุอ่าลมได้แบบสบายอยู่แต่ว่าอย่างผมอะผมเล่นสาย damage นะครับก็แบบเป็นสายแบบมี เอ ที เค ห้อยนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะหลีกเลี่ยงการเข้าธาตุลมแล้วก็เข้าธาตุน้ำแบบจำนวนเยอะๆจะต้องมีตัวที่เป็นเป็นธาตุไฟสักตัวหนึ่งนะครับผมหรือไม่ก็เป็นธาตุน้ำสองธาตุลมหนึ่งอันนี้น่าจะเข้าได้อย่างเคสกรณีของ Oracle ลมอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้า Oracle ลมตัวนั้นเนี่ยมันมี buff ดาบก็จะชิบหายได้เหมือนกันนะเพราะว่าแค่ไม่มี buff ดาบโดนจุบจุดไปทีก็ลดไปเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยการเล่น Oracle เนี่ยมันก็ต้องเป็นหลากหลายสายมากขึ้นนะครับอาจจะไปโดดเด่นที่เลือดเลยนะครับอาจจะโดดที่เลือดไปเลยก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมคงไม่ทำแบบนั้นนะฮะเพราะว่าเล่นสาย damage สนุกกว่าเยอะเลยนะครับรู้สึกว่ามันปั่นแล้วมันแรงดีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Oracle ธาตุน้ำนะครับผมมันก็เป็นตัวที่เก่งนะครับเก่งมากๆอยู่ตัวหนึ่งนะจ๊ะ